สวัสดีพี่น้อง ผู้มีจิตใจสว่างไสวในความมืดบอดของอามาตย์ เอาละครับพี่น้องครับเราจะขับเคลื่อนเวทีนี้อย่างเข้มข้นขึ้นทุกขณะ ก่อนที่จะพบกับนักปราศัยเข้าสู่โหมดปราศัยประเด็นการเคลื่อนไหวการต่อสู้ต่างๆตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไป จนสิ้นเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แต่ได้ยินข่าวว่าเราจะอยู่จนกว่าจะได้รับชัยชนะในเบื้องต้นครับพี่น้องครับ ช่วงเวลาต่อไป ขอเชิญท่าน ได้ฟังการกล่าวหรือการอ่านบทกวี ให้กับเพื่อนเราผู้จากไป ขอเชิญ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุดารังกุพันธ์หรืออาจารย์หวานของเราเป็นผู้ทำหน้าที่นี้ปรบมือต้อนรับเธอด้วยครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องผู้เชื่อมั่นประชาธิปไตยทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะก็เป็น ความรู้สึกเป็นพลังของการต่อสู้ที่เราได้มาอยู่ร่วมกัน ทำให้หวนนึกถึง วันในอดีต ที่มีกวีหนุ่ม กวีราษฎร ที่มารับใช้พี่น้องประชาชน เป็นงัวงานที่ดีเป็นลูกที่ดีของประชาชน วันนี้ คนชั่ว อสูรกาย มันได้สั่งฆ่าคุณไม้หนึ่งกอกุนที พร้อมๆกับที่ พวกมันพยายามที่จะประหารประชาธิปไตย พวกเขาคงไม่สนใจว่าจะต้องสูญเสียพี่น้องประชาชนไปอีกสักเท่าไหร่ เหมือนที่เขาเคยทำมาตลอดระยะเวลาหลายสิบปี แต่ขอให้พี่น้องเชื่อมั่นและศรัทธา ในขบวนการของประชาชน ว่าพวกเรา จะจับมือ ร่วมกันต่อสู้ต่อไป แม้ว่าคุณไม้หนึ่ง จะไม่มีโอกาส มายืนอยู่บนเวที เหมือนที่เคยรับใช้พี่น้องมาตลอดที่ผ่านฟ้าและราชประสงค์ปีห้าสาม แต่วันนี้ ดิฉันอยากให้ ลมหายใจการต่อสู้ของคุณไม้หนึ่ง อยู่คู่กับพวกเราตลอดไป ด้วยการอ่านบทกวีของเขา ในทุกๆที่ ทุกๆเวทีทุกๆวัน ให้พวกเราทุกๆสถานีวิทยุชุมชนทุกๆสถานีโทรทัศน์ สื่อทุกประเภท ช่วยกัน ทำให้คุณไม้หนึ่ง ได้ต่อสู้ร่วมกับเราต่อไปณเวทีแห่งนี้ และในสื่อทุกชนิด ให้พี่น้องช่วยกัน กู่ก้องตะโกนร้องเรียกหาสังคมที่เท่าเทียมเรียกหาสิทธิเสรีภาพประชาธิปไตย แทนคุณไม้หนึ่งทุกๆคนค่ะ ก่อนที่จะอ่านบทกวี อยากให้พี่น้อง ส่งเสียง เรียกคุณไม้หนึ่งมาอยู่ร่วมกับพวกเราในการต่อสู้ในวันนี้ด้วยกันค่ะ ไม้หนึ่ง ไม้หนึ่ง ไม้หนึ่งกวีราษฎร กวีราษฎร กวีราษฎร และบทที่ดิฉันเลือกมา อ่านแทนคุณไม้หนึ่งในวันนี้เชื่อว่า เป็นบทกวีที่ จะสรุปเหตุการณ์ทั้งหมด นับตั้งแต่ สองสี่เจ็ดห้า ที่เราต่อสู้ โดยคณะราษฎรเพื่อให้ได้ประชาธิปไตย ในบทกวีชื่อว่าย่ำรุ่งมิถุนายน แทงลึกลงสมุทรสุดแผ่นดิน ปักพินเป็นของปวงชนสยาม คณะราษฎรปลุกวีรกรรม ยี่สิบสี่ มิถุนากระทำการ หมุดเหล็กตอก สองสี่เจ็ดห้า ตรึงปักนักคราเป็นหลักฐาน เบิกทางตีนตัดถนนต้นตำนาน ปณิธานประชาธิปไตย ปณิธานประชาธิปไตย รุกรับกับปฏิกิริยา ชนะแล้วรวนกระแส มาแพ้พ่าย ซากโบราณกลับฟื้นสุดลมหายใจ เกิดอสูรกายแฝงเร้นรัด แทรกสนิมซึมกับหมุดเหล็กกร่อน ปกครองประชากรโดยอสัตย์ เศรษฐกิจ ล้าหลังโทมนัส ไม่สามารถอภิวัต ตามโลกา ทุกชุมชน มีแต่เครือข่ายอำมาตย์ ทุนขวาจัด เสริมด้วยซ้ายไร้เดียงสา แต่งวิเคราะห์สังคมจมมายา ว่าชนชั้นศักดินาไม่ดำรง คือฝูงทาส จงรัก กับนายทาส ม้วนรัฐชาติ ชูโมหะ จริตหลง ชีวทัศน์ กระบวนทัศน์ไม่ซื่อตรง ทั้งประเทศ กลายเป็นผงรอฝ่าตีน ทั้งประเทศกลายเป็นผงรอฝ่าตีน ราษฎรปักหมุดหมายมากี่ปี การกดขี่ไม่เห็นจะจบสิ้น ยังยากจน ทนทุกข์ คลุกโคลนดิน ต้องพออยู่พอกินนั้นเพื่อใคร มาเถิดมาพี่น้องพ้องเพื่อนทุกข์ ไม่รบรุก คงไม่อาจเห็นฟ้าใหม่ ร่วมกันสู้ สู่อุสา แสงอุทัย ทวงประชาธิปไตยให้ปวงชน ทวงประชาธิปไตยให้ปวงชน มาเถิดมาพี่น้อง ผู้พ้องคนทุกข์ มาเถิดมาพี่น้องพ้องคนทุกข์ มาเถิดมาพี่น้องพ้องคนทุกข์ ไม่รบรุก คงไม่อาจเห็นฟ้าใหม่ ไม่รบรุก คงไม่อาจเห็นฟ้าใหม่ ร่วมกันสู้ สู่อุส สา แสงอุทัย ร่วมกันสู้ สู่อุสา แสงอุทัย ปักหมุดใหม่ อีกอันให้ถาวร ปักหมุดใหม่ อีกอันให้ถาวร ปักหมุดใหม่ อีกอันให้ถาวร ขอคารวะแด่ดวงวิญญาณนักต่อสู้กวีราษฎร ไม้หนึ่งกอกุนทีขอบคุณค่ะ
ครับพี่น้องครับ ปรบมือให้กับอาจารย์หวานครับผู้ช่วยศาสตราจารย์สุดารังกุพันธ์ครับทำหน้าที่อ่าน บทกวีของกวีประชาชน เพื่อนเราผู้จากไป และพี่น้องเราทุกคนที่จากไปอุทิศชีวิตนี้เพื่อประชาธิปไตยทุกคนขอให้พี่น้องส่งเสียงคารวะดวงวิญญาณพี่น้องเราบนสวงสวรรค์ด้วยครับพี่น้องครับ เอาให้เสียงขึ้นไปถึงสวรรค์ชั้นฟ้า ว่าเราจะสานต่อเจตนารมณ์ของพี่น้อง และบัดนี้ได้ ชัดแจ้งประจักษ์จริงแล้วว่า ประเทศนี้ คือของประชาชน